ขนส่งรถไฟจีน-ลาวโต 12.8% หนุนการค้าอาเซียนจีนแข็งแกร่ง ปริมาณการขนส่งสินค้าผ่านรถไฟจีน-ลาวในช่วง 10 เดือนแรกของปีนี้ทำสถิติสูงสุดที่ 4.5 ล้านตัน เพิ่มขึ้น 12.8% เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยมีมูลค่ารวม 22,070 ล้านหยวน หรือราว 1 แสนล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง 45.1% สินค้าเด่นระหว่างจีนกับอาเซียนคือสินค้า 3 เกลอ ได้แก่ยานยนต์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ลิเธียม และเซลล์แสงอาทิตย์ โดยเฉพาะยานยนต์ไฟฟ้ามีการส่งออกเพิ่มขึ้น 285% รถไฟสายนี้ซึ่งเป็นโครงการเรือธงของ BRI และเป็นเส้นทางทองคำที่ช่วยประสานในห่วงโซ่อุปทานระดับภูมิภาค และเป็นเส้นทางหนึ่งที่ช่วยการส่งออกและนำเข้าสินค้าจีนอาเซียน การค้าระหว่างจีนอาเซียนในรอบ 10 เดือนของปี 68 มีมูลค่าสูงถึง 28 ล้านล้านบาท